มาสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Grow a Garden นะครับ ไม่รู้เรียกถูกไหม แต่มันจะเรียก Grow a Garden อ่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมา ปลูกผัก ใช่แล้วปลูกผัก เดี๋ยว shop โว้ มีการรดน้ำเอามา ขอบคุณครับ เราจะไปซื้ออะไรเนี่ย มันเขียนนะ go buy first seed สักอย่างหนึ่ง seed เนี่ยเหรอ สวัสดีฮะพี่ โอ้ ไม่มีแครอทด้วย ไหนวันนี้มีพืชอะไรคะโอ้มี แบบนี้คุ้นๆนะ เหมือนจะรู้จักแบบนี้ที่มันคล้ายๆกันเลย อย่าบอกนะมัน Blox Fruits หรือเปล่าเนี่ย ทุกคนเล่น Blox Fruits ด้วย โอเคครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ ซื้อเมล็ด seed เพิ่ม เอ้ยซื้อไปแล้วนี่ลืม โอเคมัน warp ได้นี่ไง นี่ไง มันไงมีแครอทด้วยเรามีแครอทนะ ปลูก โตยัง โอ้ได้ achievement เลยเหรอ เอาน้ำรดหน่อยน้ำรดเอาน้ำรดโอ้ รดแล้วเสร็จเลยเหรอ รดปุ๊บจะโอ้ แล้วก็ไปขาย ได้ยังไง ขายหมดเลยนะครับ โอ้ได้เงินมันตั้ง36 บาทสุดยอดสุดยอด แล้วก็ซื้อแครอทอีก วันนี้ปลูกสวนแครอทดีกว่าครับทุกคน วันนี้ ปลูกเพิ่มมาปลูกไป ก็ใช้ มันใช้ยังไงอ๋อนี่ เร่งให้พืชแบบโตทันที โหอันนี้ 0.62 กิโลอันนี้อันใหญ่มาก เนี่ยอันนี้ ขายไปให้หมด จะได้เอาเงินไปซื้อของอย่างอื่นบ้างไม่รู้ในเกมนี้มีอะไรบ้าง อู้157 บาท สุดยอดสุดยอด เอาแครอทมาเพิ่มเลย เราซื้ออันนี้ได้ยังโอ้ไม่ได้โอ้โห 1,300แพงอ่ะ แพงมากเลยทุกคน เราซื้อสตรอเบอรี่ได้แต่ไม่รู้จะคุ้มไหมนะสิแต่ก็ซื้อไป พอดีคนรวย อ้าว จะตั้ง33 ดอล ไม่เป็นไรเราจะปลูกระหว่างรอแล้วกันครับทุกคน ปลูกต้นสตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้ เอาไป ปลูก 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 seed restock หรือยังจะได้แบบนี่ไง มีแครอทมีนู่นมีนี่ขาย มีต้นแตงโมด้วย watermelon โอ้อันนี้มีไผ่ legendary ขายนะ แล้วนี้โตเสร็จกันยังอันนี้โตนานอะ ช่วงนี้ปลูกแต่แครอทก่อนก็ได้ฮะ ซื้อแครอทแล้วก็ปลูกแต่แครอท59 บาทสุดยอดมากเฮ้ยเฮ้ยเกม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  เอาแหลกแหลกเอาสังงั้นสังงั้น โอเค ซื้อมีเงินอยู่92 บาทรวย ผมรวยครับผมซื้อ นี่ขายหมดร้านเลย โอเคแล้วก็เอามาปลูก ปลูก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  อ่ะปลูกละ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เหมือนน้ำแข็งเลย เอ้ยฝนตกเหรอ เหมือนฝนตกเลยทุกคน เนี่ยทุกคนมันฝนตกเฮ้ยมันจะทำลายพืชเราหรือเปล่า เฮ้ยอย่าทำลายพืชผมเลยพี่ อันนี้ก็มีเงิน100 บาทอะไรอย่างเงี้ย พี่อย่าทำลายพืชผมเลยพี่ ฝนตกเนี่ยอย่าทำลายพืชผมนะพี่ เก็บมันก่อน เหลือไว้อันนึงก็ได้เผื่อมันจะทำอะไรได้ ขายให้หมด โอ้139ได้อยู่นะ139ได้อยู่ซื้อแต่แครอทเนี่ยหมดสต็อกแล้ว งั้นก็กลับไปการ์เด้นมา เก็บสตรอเบอรี่ขายนี่ไง โตแล้วอ้าวไม่ได้เก็บหมดเหรอ ทำไมมันเก็บบางต้นทำไมต้นนี้เก็บไม่ได้ อ้าวคนผมเก็บต้นอ้าวเก็บแครอทแล้วไม่เป็นไร โอ้อันนี้ต้นใหญ่นี่ มัน ก็อันเล็กอยู่ดีนะ ขาย79 บาทโอ้ ชอบจริงๆเอ้ยอันนี้ติดสถานะเหรอ ติดเวทคืออะไร เนี่ย มันต่างกันยังไงครับ มันต่างกันยังไงครับ อันนี้ก็สตรอเบอรี่มันสตรอเบอรี่หมดเลยเนี่ย แล้วติดเวทคือยังไง ไหนลองขายเดี่ยวดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่เอาขายหมดเลยไม่สน115 บาท restock ยังพ่อค้า ซื้อสตรอเบอรี่ปลูกแล้วมันแพงอะ ยังเก็บไม่หมดอีกโอ้เกมบั๊ก60 บาท ก็ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่ได้อยู่ อุ๊ยเดี๋ยวได้เงินมา400แล้วไม่ได้ยากอะไรนะ ก็จะเก็บไปขายต่อเรื่อยๆด้วยความที่แครอทมันหมดตลาดนั่นแหละอุ้ยติดเวทอะไรแก มันเวท2อันเลยเหรอทำไมเวทมันเยอะจัง อุ้ยอันนี้คือยังไง อุ้ยสวัสดีครับพี่ โอ้พี่เขามีต้นไผ่ด้วยทุกคนดูเขารวยไงเขามาอวดเราใช่ไหม อันเท่าฟ้าเลย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย ฮะ เอาครับพี่ เดี๋ยว มันผมได้อะไรมา ตะกี้ เฮ้ย เฮ้ย เขาให้ไผ่ผมมาทุกคน ขายดีกว่า ขอบคุณนะพี่ผมขายดีกว่าพี่ เดี๋ยวเฮ้ยราคา 14,000 เลยเหรอ โอ้ โห เอาซื้อพืชปลูกเลยดีครับเอา ซื้อพืช ซื้อพืชปลูกดีกว่า มันลดโอ้โหได้มา 14,000โอ้โห พี่เขาสวนพี่เขาอยู่ไหนนะ เนี่ยสวนพี่แกอยู่นี่ ขออนุญาตดูนะคะพี่ มีเก้าอี้มีนู่นมีนี่ด้วย เฮีย shop reset แล้วมา ไหนดูสิ แครอทค่อนข้างเยอะอุ้ยขายเต็มเลย ตรงนี้คือขายเยอะมาก โอเคแล้วก็ซื้ออันที่เราแบบพอไหวแล้วกันนะ อันละพันรวยครับ พอดีผมรวยฮะขอโทษ เฮ้ยจะซื้อแครอทก่อน แครอททำเงินได้เยอะสุดสำหรับผมตอนนี้ มี tomato ด้วยต้นมะเขือเทศใหม่ๆจะซื้อข้าวโพด 1,300เลยเหรอ อีก watermelon อีก เงินเพิ่งได้มาเงิน พอก่อนเดี๋ยวเงินมันไม่สน เงินฟรีครับของดี นี่ไงที่แครอทมันปลูกเต็มเลย เหลืออยู่15 บาท โอ้ย ก็ปลูกไปปลูก อุ้ยโอ้โหแครอทนั้นเท่านี้โอ้โห อุ้ย เอาพี่แครอทเบลเลอร์จัง แครอท เรามีแครอทนะ เอาไม่ต่อละ อ่ะปลูก ข้าวโพด อันนี้ watermelon ก็คือแตงโม พิเต้นั่นเอง แล้วก็ต้นไดฟุกุ มันเขียนอะ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยแครอทติดทอง โอ้แล้วอันนี้อันเบลเลอร์เลย โอ้ยเก็บมาโอ้ 1.49 กิโลเมตร อ่ะเดี๋ยว กิโลเมตร อ๋อ โอ้โหเจอ carrot seed ด้วย อ่ะได้ carrot seed มาหนึ่งอันตะเกียอย่างเงี้ย เอ้า นี่ไง ปลูกเพิ่ม เราจะขายเฉพาะไอ้นี่นะ อยากรู้มันจะได้สักเท่าไหร่ แครอทเบลเลอร์เลย I want to sell this โอ้500ได้อยู่ได้อยู่สุดยอด ขายทั้ง inventory เลยติดโกนี่ลืมขายโก โอ้ ได้มาตั้ง 1,000 กับอีก 24ได้เงินมาตั้ง 1,700 นะทุกคน ต้นไดฟุกุเราก็ยังไม่โตเลย โตยังไดฟุกุ โอเค โตหมดแล้วนะ เห็นนะ ไหนลองขายดูนะ ซื้อมาอันละพันดูที่ขายแล้วมันจะคุ้มไหม ถ้ามันไม่คุ้มเราจะไม่ซื้ออีกเลย อร่อย เรียบร้อยฮะ เงิน 10,000 เล่นไม่นานด้วย พอดีมีคนใจดีมาช่วย